They'll be saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Huh, here we come.
แต่ขยับวะแต่ขยับวะ
โอ้ย ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยโอ้ย
ช่วยเพื่อน
อุ้ย
เกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กู
กูไม่
วิ่งชนเลยสัตว์
พี่บอม
พี่บอม
แฟนคลับ Official
โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมบอมฮับกับชาวเฟนครับงึงงักเองนะทุกคน
ยาฮู
วันนี้
ยาฮูยาฮู
แม่งมึงจะไปงานอะไรวะเนี่ยชุดดำเยอะ คือวันนี้เราจะ
ไม่เหมือนนั่นนะพี่แบกลงอ่ะแบกลง
ฮะเหมือนอะไร
แบกลงเหรอวะ
แบกลงอ่ะ
วัด
ไปเลย
6 คนพอดีเลยวะแม่ง
แบกลง
เออ
คือวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันเว้ยทุกคนก็คือเราจะแปลงร่างเป็นบล็อกต่างๆใน map นี้ทุกคน map นี้มันมี
ก็แล้ว
แมปโคตรเล็ก
มันก็มีเยอะเหมือนกันใช่เหมือน map เล็กอ่ะเช่นก้อนหินเนี่ยก้อนเนี้ยมันอาจจะไปแอบอยู่ใน map เนี้ยแบบที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็คนที่หาก็ต้องหาแล้วก็ฆ่าให้ได้ครับผมโอเคเรามาสุ่มกันเลยคนที่จะได้เป็นคนหาเฮ้ยหมาไม่
ใช่
โอ้
เกี่ยวดิเฮ้ย
เฮ้ยม้า
มาไม่เกี่ยว
โย่
ใครไอ้บอส
โอเค สุ่ม
โย
เฮ้ย
ไอโย
สีแดงสีแดงเป็นนะครับผมโอ้
ผมได้สีขาวครับ
เขา
ผมได้สีขาวผมไม่ได้เป็น
โอเคมาขอ
อ่าไอ้ม้าเป็นไอ้ม้า
ขอก็เป็นซะ
อ๋อ
ขอก็เป็นซะ
เป็น
หมา
โอเคครับ
ไอ้บอสไปเลยไปเลยเร็ว
ครับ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 
ไปเลยอย่าลืมตานะอย่าแอบดูนะ
โยโยโย
เออลืมตา
อย่าลืมตาให้พายายอ่ะ
เนรคุณ
เออ
เดี๋ยว
เนรคุณว่ะ
ไม่ ไม่รู้บุญคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นัทซีเองเป็น
ชึบ
หายยังพี่หายไปคนยัง
อันไหนวะมึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนมึงกระโดดดิมึงกระโดดดิโอเคโอเค
โอ้ยพี่
โยโยโย
เอ้ย
เฮ้ย
มันได้ดีว่า
เฮ้ยได้เหรอวะ
มันได้พี่แต่ว่าพี่ต้องเปลี่ยน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่
บล็อกก่อน
ไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครเห็นหรอกผมบอกแค่นั้นแหละ
นี่กูอยู่นี่โอเค เอาดิเอาดิไอ้บอสเริ่มดิไอ้โง่อุ้ย
ใช่หรอ
เอาเริ่ม
อุ้ย
อุ้ย
เลยเหรอเริ่มเลยปะ
ไอ้
เอ้ย
หา3 นาทีนะบอส
เฮ้ย
คุณยังไง
นัดมึงดูกูดิ
จะไปอ่ะจับเวลาจับเวลาเลยจับเวลา5
นัด
นาทีไป let's go
ดูอยู่พี่
สามไม่ใช่เหรอสามไม่ใช่เหรอ
โอ้ย เฮ้ยยังเนียน
ไอ้บื้อ
ทางนี้ทางนี้บอส
ทางหนีวะ
มาดิมาดิไอ้บอสบอสมึงนี่มันโง่
สวัสดี
5
จริงๆเลย
แล้วไอ้บอส
นาทีป่ะพี่บอม
ใช่ครับจับเวลาอยู่ครับเอ้ย
เอาติดเอาติดเอาติด
ทีไร
3 นาทีครับ 3
เรียบร้อย
เอาติด
นาทีครับ
เรียบร้อย game mode ขึ้น
มึงนี่มันโง่สมชื่อจริงๆเลยอุ้ย
game mode ขึ้น
เออบอสเฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
เอ็งก็แรงเกินแม่ง
พูดแรงเกิน
เอากูนี่ว่ะกูเป็นคนไปด่ามันนี่ว่ะไอ้บอสเฮ้ย
โยโย่บอสทำอะไรหน้าบ้านเพื่อน
เฮ้ย
ทำไรอ่ะ
จริงอันนี้จริงเฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปรุ่นทำอะไรอ่ะไอ้บอสมึงหาอย่างกับแบบเป็นแบบเอาแบบสมกับตำแหน่งมึงเนี่ยหน่อยดิวะแบบคนเช็ดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
โอ้ย
ความสมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโคตรแรงโอ้โหโคตรแร้ง
โอ
นัดกูว่ามันมืดมิดว่ะไปเดินเล่นหน่อย
เดินเล่นเหรอพี่จัดไปพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นวะ
เออ
โยผมเดินแล้วผมเดินแล้ว
มันมืดมิดเกินไปอ่ะ
เฮ้ยจุ๊บไอ้นินจานินจา
นินจานินจา
ไอ้จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
วะ
โยโย่ใครอ่ะตัวเนี้ยใครอ่ะรู้นะ
ตีได้ไงวะ ตีได้ไงวะ
นัดมึงเห็นไหมมันทำอะไรของมันวะ
เออ
เฮ้ยหวัดดีใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ส่งกับชื่อจริงๆเลยไอ้บอสอุ้ย
ไอ้บอส
ใครอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนเดียวนะบอกเลย
เข้าเลยวะ
ใครใครวะใครอยู่กับกูวะ
เฮ้ยไอ้นัทว่าความชิบหายมันจะมาเฮ้ยแล้วประตูมันขยับได้ไงวะ
ผมเนี่ยผมเป็นใคร โยโยโย
ประตูใครทำมาแม่ง
เฮ้ยพี่ผมมีทางหนีวะ ทางจุกทางจุก
เออกูมีเหมือนกัน กูเตรียมไม้งามไว้แล้วเอาไว้ทุบหัวมันอ่ะ
เนี่ย ผมบอกเลยนะ
ผมเตรียมไว้เหมือนกันพี่
โอเคกูรอเฮ้ยไอ้บอส2
บอส
นาทีแล้วนะเว้ย
ปั่นเลย
บอสทาง
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
หลังเพื่อน
บอสเจอเปล่าพี่เดินเล่นเลยนะเนี่ย
อยู่ในใจเสมอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
What the fuck
ไอ้บอส กูอยู่หลังมึง
อยู่ภายในใจเป็นเพื่อนรัก
อุ้ยมึงหันหน้าให้กูทำไม
เดี๋ยวมันอะไรตีผมวะ
เรียกปั่นเหรอ
เฮ้ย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 
มันอะไรตีผมวะ
เฮ้ย 2 นาทีครึ่งแล้ว
มึงตกหรือเปล่า
ไม่ใช
เราเฮ้ย
่
มา
พลังของบล็อกมันต้องเคลื่อนที่แล้วอ่ะเอ้ยเคลื่อนที่ดิเคลื่อนที่ดิ
ฟิ
เฮ้ยผมเคลื่อนอยู่นะพี่แต่มันไม่เห็นผมเคลื่อนอยู่แต่มันไม่เห็น
กระโดดดิ เฮ้ยเคลื่อนที่ได้แล้วเคลื่อนที่ได้แล้ว
เฮ้ย
ผมเคลื่อน
2 นาทีครึ่งแล้ว
เฮ้ยเนี่ย ผมเคลื่อนอยู่แต่มันไม่เห็น
20 วิสุดท้าย20 วิสุดท้าย
วัด
ไปแล้ว
20 วิว่า20 วิ
เดี๋ยวอะไรวะ
20 วิ
ว่า
โย
โย
สุดท้าย
โย่เขาทำอะไรในบ้านอ่ะสุด
โย โย
โย
หล่อ
โย
โย
วันนี้สุดหล่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยโยสลอสลอโยสลอสเกโยโย
โยสุดหล่อกูอยู่หน้าบ้านอ่ะแกไอ้แก
โอ้โห
จุกจุกจุก
ไง
จุกโอ้ยโอ้ย
ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยขับเล่นปั่นอ่ะช่วยกันเล่นปั่นอ่ะ
หมดเวลา หมดเวลา
หมดแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อย
หมดเวลา โอเคเรามาเริ่มตามใหม่กันเลยจะจับฉลากโดยที่เริ่มจากผมนะ
โย่
โอเคผมได้ว่ะผมได้
เฮ้ย
ยาว
ไอ้กิ้วก่อนเลย
สีขาวอ่ะ
โย่
ยาว
เฮ้ยพี่ขอก่อนพี่ขอก่อน
ยาว
คนที่เป็น
พี่ขอก่อน
ผมเป็นเยอะ
ไม่สามารถ
อ้าวไม่ต้องขอแล้ว
ผมเป็นเนี่ย
ไอ้ฟิเมอร์เป็น
ร้อย
เรียบร้
ไม่
กำลังจะบอกเลยว่าคนที่เป็นไม่สามารถเป็นได้ต่อนะโอเคป่ะ
อย ว้าว
โย
เอ๊ะ
ดูหาที่แอบก่อน
กูเอาแก๊ปไปลูกเดียวพอละไม่ต้องเอาไปดีกว่า
เย็ด
เย
ไม่เอาอะไรไปเลยดีกว่า
้
เย็ดเย็ด
เฮ้ย
กูพูดเล่นไอ้เหี้ยกูพูดเล่น
เอ้ยเอาชิบหายไปเนี่ยเลย
เอาดิเอาดิไม่มึงก็เปลี่ยนเป็นบล็อกนี้ดิเชื่อกู
เปลี่ยนไม่ทันแล้วพี่ไม่เป็นไรได้อยู่
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเกมหมดแล้วเหรอมาดิมาดิฟิ
เหี้ย
หมดแล้วเก็บหมดแล้ว
เมอร์มาดิ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เยอะ
อุ้ยเอา เผื่อตก
เฮ้ย
ชิบหายแล้วพี่พี่กิ้ว
เอาให้สมชื่อกับเสนาธิการหน่อยฮะเสนาธิการ
เสียดาย
เย้ ย่อวะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออ
เฮ้ยพี่กิ้ว ผมเนียนดูนะ
เฮ้ย
ดูนะ
รู้แล้วรู้
มึงอยู่ไหนอ่ะ
หน้าเนียนเหรอพี่หน้าเนียนเหรอ
มึงกระโดดดิมึงอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โยโย โยเฮ้ยพี่กิ้วผมเนียนมากเลยอ่ะผม
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแค่นั้น
เมื่อกี้อ้าว
อ้าว
อะไร
โดนแล้วหนึ่งใครไปไหนแล้วนะ
พี่บอมพี่บอม
ใครอ่ะ
ดูผมดูผมนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เอ้าเปิดประตูหนีไปแล้ว
ดูผมนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้ว
เฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ด
อย่าไปเข้ามาเยอะดิมันโกงเกิน
เดี๋ยวเอาหายตัวได้เหรอเมื่อกี้มีคนหายตัวนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
มีเมื่อกี้เห็นควันนะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนบ้านก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นัทอย่าขยับมาดิกูอยู่บนตรงเพดานเนี่ยมึงอย่าขยับมานัท
ช่วยว่า ไม่พี่เบียดผม
เออโย่โย่เพดานเลยเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าเบียดกูดิเพดานเนี่ย
โย่
เพดานมึงเบียดกูทำไม
มีการหลอกด้วยว่ะ
แล้วผมจะเข้าไปไงเนี่ย
เพดานมึงเหยียบกูทำไม
เอ๊ะ เอ๊ะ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 เพดานเหรอเพดานเหรอเพดาน
พี่คิวตายพี่คิว
เดี๋ยว
ผมเข้าไปข้างในอ่ะโอ้
โอ
พี่ไม่ได้
้
เดี๋ยวไม่ดึงขอเวลานอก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 
โอ้
เวลาไหน
ขอเวลานอกไอ้มิเมอร์เดี๋ยวขอเวลานอกก่อน
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
โอเคครับผมตาที่5แล้วนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่
สามสามสาม
เฮ้ยรีบจัด
หยอก โอเคโอเคตาที่3เรามาสุ่มกันใหม่เลยนะครับผมรอบนี้
ผมให้พี่กิวสุ่มก่อนเลย
ไอ้กูสุ่มก่อนดิเอาดิเอาดิเอาดิแกฮึบเป็นกูเตรียมอุ๊ย
พี่กิวอันนี้ไง เออ
เออ
เย้
ต้องกูแล้วต้องกูอุ้ย
ได้เว้ย
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวนะสินะ
ว้าวว้าว
เยฮ
เยอะ
ู
กูเห่ากันอะ
โอเค
ผมเป็นในเขียวๆพี่
มาดิเริ่มดิ
เร็วเลยไหมพี่
แกนะซี
จัดไป
จัดไป
let's go
ไปจัดไป
เฮ้ยมึงเห็นบล็อกขยับ
อะไรพี่นัท
เห็นบักขยับเห็นบล็อกขยับ
โอ้ย
เย้ปากขยอป่ะ
เฮ้ย ไอ้บอสแล้วมึงเป็นบล็อกเพชรฮะพูดผิด
ว่าไงพี่ ไม่ใช่
อุ้ยไม่น่ากินเอฟเฟกต์เลยอะ
บล็อกดินก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
พี่บอมตรงนั้นมันจะเนียนกับใบไม้เหรอฮะ
โอ้ชิต
ฮะ
เฮ้ย
มีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครไปไหนแล้วอ่ะ
พี่นัททำอะไรอะพี่
มึงทำอะไรกันอ่ะ ก็ไอ้บอสมันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่วะ
โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนาทีระทึกอะตอนนี้
เออระทึกจัดอะตรงเนี้ย
เอาเมื่อกี้เห็นใครโดดน้ำใครไป
พี่นัทหันหลังมาพี่นัท
มาดีนาทีระทึกอ่ะ
ไหนแล้ววะ
พี่นัทหันหลังมาพี่นัท
ไอ้บอสมึงดูกูไอ้บอส
เมื่อกี้เห็น้อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
เย เย้มึงดูกูเดี๋ยวบอส
พี่คิวเตรียมนะเตรียมวิ่งนะ
เออรู้แล้ว
เฮ้ย มึงทำอะไรกันวะกูไม่เห็นมึงเลยเนี่ย
โย่โย่โย่พี่นัทลงมาทำแรงล่างตรงนั้นอะ
เดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
โย่
ว่ายน้ำเล่นก็มาวะ
เฮ้ยพี่คิวเตรียมพี่คิวเตรียม
เฮ้ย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 
โอ้มันชิดอะโคตรชิดอะ
เฮ้ย
โคตรชิดอะอาจี
ไกลชิด แบบสนิทไอ้บอสกูไม่ตื่นเต้นนะกูตื่นเต้นแล้วไอ้บอส
ว่าไงพี่ เอ้า พี่
ผมตื่นเต้นเหมือนพี่เมื่อกี้นะ
ตื่นเต้นแล้ว
ไอ้บอสไอ้บอสมึงดูไว้
เฮ้ยพี่คิวอย่าตีผมดิพี่
มึงดูไว้มึงรู้จักกูน้อยไปไอ้บอส
หายไปไหนหมดเลยอ่ะ
พี่ตื่นเต้นแล้วน่ะพี่ได้ตื่นเต้นแล้ว
ไอ้บอสเป็นบล็อกไม้ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้น
เฮ้ยนะแถวนั้นมีเด้
เฮ้ย
พี่เดี๋ยว
อบล็อกเพชรเด้อเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมโดนผมแทนพี่บอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่คนเราต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนเลย
รอก่อนรอก่อน
โอ้ย
แก
รอ
ทำไมโดน
พี่นัทเหยียบ
ก่อนรอ
ผมแทน
พี่นัทเหยียบพวกผมหลายรอบแล้วเนี่ย
ก่อน
เออ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนมึงกระโดดดิมึงกระโดดดิมึงกระโดดดิ
ยอมไปแล้วยอมไปแล้ว
เร็ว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 
ไอ้บอส
บ้ามันกระโดดตอนนี้อันตรายจัดอะ
ไอ้บอสเออ
โอเคครับผมเรามาถึงตาสุดท้ายกันแล้วนะทุกคนเราจะมาสุ่มกันเลยเริ่มจากผมนะทุกคนฮึบ ไม่ได้เป็นอีกแล้วว่ะ
เออโอเป็น
ฮึบอ้าวไม่ได้
โอ้ย
โอเคไอ
เป็นอีกอะ
เฮ้ย
ฟิล์มเป็นโอเค
ฟิล์ม
ไอ้ฟิ
จบละไอ
ฮ่
วเป็น
ฟิล์มต้องเป็นนะพี่ฟิล์มอ่ะ
าไอ้เหี้ย เหี้ยเลย
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยพวกมึงยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะไอ้ฟีไปหลับตาเฮ้ยไปหลับตาก่อน
เอาละได้เลยพี่
หลับตาหลับตา
หลับตาไปหลับตาไปหลับตา
ได้เลยพี่
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตาหลับตา
เฮ้ยเราถืออันนี้หนึ่งอันใช่ป่ะแล้วแอปเปิลงี้เว้ยทำ
หลับตาลง
อ่า
งี้เหมือนกูแล้วก็อย่างเงี้ยเอานี้ไป
โอเคโอเคโอเคได้
ไอ้ชื่อ
เฮ้ยเอา เฮ้ย
โอเคโอเค
อะไร
บล็อกโคเนียนพี่บอมบล็อกโคเนียนพี่บอม
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเนียจริงเนียจริงเนียจริง
เออกูก็ว่าแล้วแหละบล็อกแม่งเนียนจริงบล็อกแม่ง
บล็อกเนียนจัด
โอ้ย
บล็อกเนียนจริง
เลย
อะไรวะอะไรวะ
เนียจัดเนียจัดเนียจัดตอนเนี้ย
เฮ้ยมาตรงนี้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 
อะไรพี่
ได้พี่ได้
เอาบล็อกอะไรอะ
กูเป็นตัวนี้แหละไอ้ยี่กูยืนตรงนี้
ไอ้ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เหมือนกัน
ตรงนี้แหละตรงนี้
เดี๋ยวผมหาที่ยืนของผม
เฮ้ย
เออมึงเอาให้เนียนดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอม
เย็ด
ไปน้องอยู่
พี่บอม
เฮ้ยมึงเอาให้มันเหมือนกันดิมานี่ดิตรงนี้ดิ
นี่ไอ้บอสไอ้บอสตรงนี้บอสบอส
เออนี่
มานี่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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
มานี่มานี่
ไม่มึงมาอยู่ด้วยกันดิมาอยู่ด้วยกันดิ
อะไรกันวะอะไรกันวะ
นี่ใครวะ
เห็นปะเห็นปะเดี๋ยว
นี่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 
มาโดนกันมาโดนกันเข้ามา
นี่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  นี่
เข้ามาดิเข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิเข้ามาเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มึงอยู่ด้วยกันอะไรวะตรงนั้นอะโอ
โคน่า โคน่า
้
เออนั่นแหละ
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาดิเข้ามา
เฮ้ยมึงกดชิปไปดิ
บอกเอาเข้าไปไม่ได้บอกเข้าไปไม่ได้ชิบหาย
เริ่มยัง เกมโมสูตรแอดโอ้
อยู่อย่างนี้ก็ได้อะ
อะไรอ่ะพี่อะไรเหรอ
โอเคเริ่ม
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะ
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 กินแอปเปิลโชว์กินแอปเปิลโชว์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
เกิน
ใครขยับวะใครขยับว
โอ้ยช่วยช่วยช่วยพี่ช่วย
ช่วยเพื่อน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ช่วยเพื่อน
อย่าใครตีอยู่ตรงนี้อุ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยพี่พี่พี่โอเคโอเคช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เตกเตก
เอลวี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 
เนียนเนียนเนียน
เนียนเนียนเนียนอยู่เนี่ย
เอ้ย
แตก
เ
เฮ้ยมึงจะไปแย่งบนหลังคากูดิกูอยู่บนหลังคาเนี่ย
ไอพี่เมื่อตายแทนว่ะ
เฮ้ยเมื่ออะไรมึงเนี่ย
อุ้ย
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 แม่งแตก
อย่า
ตายหมู่ฆาตกรรมหมู่
เดี๋ยวทำไมมีบล็อกลอยได้วะ
เหลือคนเหลือคน
กูไม่คิด
ชนเลยสัตว์
กูไม่
ยังไงวะตรงนี้
หมดแล้ววะไอ้เหี้ย
พี่บอม
พี่บอม
โอเคครับผมตอนนี้ก็เหลือเอ้ยมันไปตาสุดท้ายมันมีผมไก่กิวที่ยังไม่ได้เป็นไว้ผมชิงกดก่อนเออผมไม่ได้เป็นไอกิวเป็น
พี่กิวเป็น
เรียบร้อย
เป็นสองคนเลยเปล่าพี่เป็นสองคนเลยเปล่า
เออได้
เฮ้ยสองคนเลยเหรอ
แม่งครับ
พูดอย่างงี้ก็สบายดิ
ท้าทายท้าทาย
บอสเนี่ยดูตรงดิ
เอาเฮ้ย
เร็วดิเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เร็ว
ไอพี่เป็นตัวอะไรวะจุ๊จุ
พี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
อ๋อโอเค
ไอ้อยู่ไหนกันอ่ะ
เร็วเฮ้ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันอะไอกิว
ไม่บอกพี่ไม่บอก
เฮ้ยเอ้าไอ้ฟิล์มเป็นตัวอะไรอ่ะ
นะ
เอ้า
กูนับ
เริ่มแล้วเหรอเออ
เฮ้ยกูเป็นไอ้เหี้ย
เออโอเคตอนไหน
แอบเออตานี้อยู่ดีๆก็เป็นเฉยงงตาสุดท้ายแถมให้ละกันใช่ป่ะ
ไม่พี่นัทเดี๋ยวผมส่งไปให้พี่
เริ่มแล้วยังอ่ะ3 2 1เริ่มแล้วไปแล้ว
เหรอ
ไอ้คิวมึงอะที่เดิมเว้ย
เฮ้ย
โอเค
เกือกทรงไม่น่าจะอยู่ที่เดิม
โอเค
เห็นเงากูไหม
แถวนี้แหละไอ้เหี้ย
กูเห็นเงากูเห็นเงากูเห็นเงา
แรกเลยเว้ย
ไอ้คิวตัวต่อไป
โคตรโกงอ่ะไอ้ฟิล์ม
บอกแล้วอย่าให้แบบ
ไหนๆก็ดีละจุกเอาละกันมาดิ
เดี๋ยวพี่
ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ให้รอดถึงวินาทีสุดท้ายแล้วกัน
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไปไล่ตีดีกว่าฟิล์ม จัดไป
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไอ้คิว
ไอ้บล็อกไม้มันเดินชิว
ลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนไอ้ยอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ย
โยโยโยเดินชิวจัดชิวจัด
อยู่ไหนวะ
บอมไปทางขวาไปทางซ้ายโอเคไป
เออได้
ไปเดี๋ยวบอกไปขวาไปซ้าย
มันอยู่ไหนวะแล้วใครมันตีกูวะเฮ้ย
วอ
ไอ้คิวแม่งล่องหนไอ้เวนไอ้เหี้ย
เอาอยู่เหลี่ยมมาเหลี่ยมว่ะ
ไม่ได้เหลี่ยมผมแปลเป็นบล็อกจริงผมแปลเป็นบล็อกจริง
มาดิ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  กิวพยายาม
เฮ้ยนี่นี่นี่เว้ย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 นี่
สังหารอยู่สังหารดิกิว
มันจะตายพี่มันจะตาย
เดี๋ยววะไปไหนแล้ววะ
อุ้ยโอ้โห
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้วิ่งมาอยู่แถวเนี้ย
ไอ้พี่บอสมาดูไอ้บอสดิ
เนียนจัดเนียนจัด
เฮ้ยเห็นได้ไงวะเห็นได้ไงวะ
เปล่าหรอก
3B
F3B ชัวร์
เขา 3B เขา 3B เขา 3B
แล้ว
F3B กิว
โยโยโยแล้วผมว่า
มึงอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ไม่ใช่หรอ
โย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 
เอาเหลือใครอ่ะ
แล้วผม
จบแล้วอ้าวยังเหรอ
ยังเดินชิวเลยเนี่ย
กิวมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
กูรู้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 
เกมโมหน่อย
ได้เวลา
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
ได้เหรอวะ
โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเท่าไหร่ดีวะ
100
100ไป
เอาประมาณแบบ10 10 20 30 40 10 20 30
ประมาณนั้นนั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละทุกคน
โอเคอยากให้แก๊งของเอ้ยห้างเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดเฉย
เราเล่นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วทุกคน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายบาย
ระเบิดเลย